บทนำ พ่อรวยและพ่อจน การมีพ่อสองคนทำให้ผมมีทางเลือกในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พ่อคนหนึ่งรวย ในขณะที่พ่ออีกคนหนึ่งจน พ่อคนหนึ่งเรียนจบสูงและเป็นคนฉลาด ท่านเรียนจบระดับปริญญาเอก โดยใช้เวลาเรียนปริญญาตรีเพียงแค่สองปี จากนั้นจึงเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด มหาวิทยาลัยชิคาโก และมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์น โดยได้ทุนการศึกษาตลอดระยะเวลาที่เรียนอยู่ ส่วนพ่ออีกคนหนึ่งเรียนไม่จบชั้นมัธยมสองเสียด้วยซ้ำ พ่อทั้งสองต่างประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ทำงานหนักและมีรายได้สูง แต่คนหนึ่งต้องประสบปัญหาทางการเงินตลอดทั้งชีวิต ในขณะที่อีกคนหนึ่งกลายเป็นคนรวยที่สุดในฮาวาย พ่อคนหนึ่งจากโลกนี้ไปพร้อมทิ้งเงินหลายสิบล้านไว้ให้ครอบครัว องค์กรการกุศลและโบสถ์ ส่วนพ่ออีกคนหนึ่งทิ้งภาระทางการเงินจำนวนมากไว้ให้คนข้างหลัง พ่อทั้งสองเป็นคนเก่ง เป็นที่ยอมรับและเคารพของผู้คนจำนวนมาก ท่านสอนสิ่งต่างๆให้ผมในมุมมองที่แตกต่างกัน ทั้งสองท่านเชื่อมั่นในเรื่องการศึกษาหาความรู้ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ผมศึกษาหาความรู้ในเรื่องเดียวกัน ถ้าผมมีพ่อเพียงคนเดียว ผมคงไม่ต้องยอมรับหรือปฏิเสธคำแนะนำใดๆ แต่การมีพ่อสองคน ซึ่งให้คำแนะนำที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้ผมต้องเลือกว่าจะเชื่อฟังคำแนะนำของพ่อคนไหน ระหว่างพ่อรวยกับพ่อจน อย่างไรก็ดี แทนที่ผมจะยอมรับหรือปฏิเสธคำแนะนำของพ่อคนใดในทันที ผมเลือกที่จะคิดให้มากขึ้น เปรียบเทียบ แล้วจึงค่อยเลือกปฏิบัติ ตามแนวทางที่ผมคิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง จะติดปัญหาอยู่นิดเดียวก็ตรงที่ ในขณะนั้นพ่อทั้งสองยังไม่รวยและยังไม่จน ทั้งคู่อยู่ในช่วงเริ่มต้น สร้างเนื้อสร้างตัว พ่อทั้งสองคนจึงยังมีปัญหาทางการเงินและครอบครัว แม้จะมีจุดเริ่มต้นเหมือนกัน ในสถานะทางการเงิน แต่ความคิดของทั้งคู่กลับแตกต่างกันชนิดสุดขั้ว ยกตัวอย่างเช่น พ่อคนหนึ่งบอกผมว่า ความหลงไหลในเงินคือต้นเหตุแห่งความชั่วร้ายทั้งปวง ในขณะที่พ่ออีกคนหนึ่งกลับสอนผมว่า การไม่มีเงินคือต้นเหตุแห่งความชั่วร้ายทั้งปวง ชีวิตในวัยเด็กภายใต้คำแนะนำของพ่อสองคนที่มีอิทธิพลทางความคิดไม่ใช่เรื่องง่าย ผมอยากเป็นเด็กดี อยากเป็นลูกที่ดี เชื่อฟังผู้ใหญ่ แต่ด้วยความที่พ่อทั้งสองคนคิดไม่เหมือนกันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเงินเงินทองทอง ทำให้ผมเริ่มได้คิด เริ่มไตร่ตรอง แทนที่จะปักใจเชื่อเพียงอย่างเดียว จนในบางครั้งผมถึงกับต้องถามพ่อไปตรงๆว่าทำไมพ่อพูดอย่างนั้นล่ะครับ เมื่อถามพ่อคนหนึ่ง ผมก็จะถามพ่ออีกคนหนึ่งด้วยคำถามเดียวกันเสมอ จะว่าไปแล้วมันคงง่ายดีหากผมจะพูดว่าครับ ผมเห็นด้วย ในทุกครั้งที่ฟังความสอนของพ่อ หรือไม่ก็ปฏิเสธออกไปทันทีที่ได้ยิน ตรงกันข้าม การมีพ่อที่ผมเคารพรักสองคน เป็นการบีบให้ผมรู้จักคิดและวิเคราะห์ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ และกระบวนการนี้นำไปสู่การพัฒนาตัวผม มากกว่าการยอมรับหรือปฏิเสธทุกเรื่องที่ได้ยินในทันที เหตุผลหนึ่งที่คนรวยยิ่งรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลง ในขณะที่คนชั้นกลางยังต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหาเงินมาชำระหนี้ ก็เพราะคนส่วนใหญ่ได้เรียนรู้เรื่องเงินจากพ่อแม่ แทนที่จะเป็นโรงเรียน คำถามคือ มีพ่อแม่จนๆกี่คนที่รู้ว่าจะต้องสอนอะไรลูกเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง นอกเสียจากคอยพร่ำสอนว่า ตั้งใจเรียน ทำคะแนนให้ได้ดีๆ ซึ่งนั่นอาจทำให้ลูกๆของพวกเขาเรียนจบได้ด้วยคะแนนที่ดี แต่ก็ถูกปลูกฝังวิธีคิดแบบคนจนติดตัวไปด้วย ที่น่าเศร้าก็คือ โรงเรียนไม่เคยสอนเรื่องเงินให้กับเด็กๆของพวกเรา พวกเขาเอาแต่มุ่งวิชาการ และวิธีหาเงินเลี้ยงชีพ แต่ไม่เคยสอนเรื่องการบริหารจัดการเงิน ด้วยเหตุนี้เราจึงมักเห็นคนเรียนเก่งจำนวนไม่น้อย อย่างเช่นนายธนาคาร แพทย์และนักบัญชี มีปัญหาด้านการเงินอยู่เสมอ ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเราก็เกิดจากนโยบายการเงิน และการตัดสินใจของนักการเมือง ผู้มีการศึกษาสูงแต่ขาดความรู้เรื่องการเงิน ทุกวันนี้ผมอดคิดไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ถ้าประเทศของเรามีคนนับล้านที่ต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินและการแพทย์ และต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยการพึ่งพาเงินจากครอบครัวและรัฐบาล จะเกิดอะไรขึ้นหากกองทุนประกันสังคมและกองทุนประกันสุขภาพหมดเงินช่วยเหลือ และจะเกิดอะไรขึ้น หากเรายังปล่อยให้เด็กๆของเราเรียนรู้เรื่องราวทางการเงินจากพ่อแม่ ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่มีความรู้อะไรที่จะไปสอนลูกของตัวเองได้ การมีพ่อสองคนทำให้ผมได้เรียนรู้เรื่องผลลัพธ์ของความคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนเราได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น พ่อคนหนึ่งมักพูดว่าเราไม่มีปัญญาซื้อมันได้หรอก ในขณะที่อีกคนหนึ่งชอบตั้งคำถามกับตัวเองว่าต้องทำอย่างไรเราถึงจะซื้อมันได้ คำพูดแรกเป็นประโยคบอกเล่า คำพูดที่สองเป็นประโยคคำถาม คำพูดแรกเมื่อพูดแล้วก็จบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงนั้น ส่วนคำพูดที่สองพาชีวิตไปสู่คำตอบ พ่อที่กำลังจะรวยของผมอธิบายว่า ถ้ายอมรับว่าเราไม่มีปัญญาซื้อ สมองก็จะหยุดคิด แต่เมื่อถูกตั้งคำถาม สมองก็จะเริ่มทำงาน พ่อไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องซื้อทุกอย่างที่อยากได้ แต่พ่อต้องการฝึกให้สมองทำงาน เพราะสมองคือคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก การฝึกให้สมองทำงานมากขึ้นอีกนิด สมองก็จะยิ่งแข็งแรง และทำให้พ่อมีเงินมากขึ้น คำว่าเราไม่มีเงินซื้อมันได้หรอก เป็นการฝึกให้สมองขี้เกียจ และพานทำให้เรามีความคิดเป็นคนขี้เกียจไปด้วย แม้พ่อทั้งสองคนจะทำงานหนัก แต่สังเกตได้อย่างชัดเจนว่า พ่อคนหนึ่งมักไม่ชอบคิดชอบคุยเรื่องเงิน ขณะที่อีกคนหนึ่งใช้เงินเป็นตัวฝึกให้สมองทำงาน ผลลัพธ์ในระยะยาวก็คือ พ่อคนหนึ่งค่อยๆมีสถานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อีกคนหนึ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาทางการเงิน จะว่าไปแล้วผลลัพธ์ดังกล่าวก็คงไม่ต่างจากคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กับคนที่เอาแต่ดูโทรทัศน์ทั้งวัน เราออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง เราใช้สมองเพื่อทำให้เรารวย ส่วนความขี้เกียจทำให้เราไม่มีทั้งแรงและเงิน พ่อทั้งสองของผมมีทัศนคติที่ตรงกันข้าม และนั่นส่งผลต่อวิธีคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วย พ่อคนหนึ่งคิดว่าคนรวยควรเสียภาษีมากๆเพื่อช่วยคนจน แต่พ่ออีกท่านหนึ่งคิดว่าภาษีทำโทษคนขยันและให้รางวัลกับคนขี้เกียจ พ่อคนหนึ่งสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง พ่ออีกคนหนึ่งสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง พ่อคนหนึ่งบอกว่าพ่อไม่รวยก็เพราะพ่อมีลูก พ่ออีกคนหนึ่งบอกว่าพ่อต้องรวยเพราะพ่อมีลูก พ่ออีกคนหนึ่งชอบคุยเรื่องเงินตอนกินข้าว ส่วนพ่ออีกคนหนึ่งห้ามพูดคุยเรื่องเงินตอนกินข้าว พ่อคนหนึ่งสอนว่าเรื่องเงินทองต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่าเสี่ยง พ่ออีกคนหนึ่งสอนว่าจงเรียนรู้วิธีจัดการกับความเสี่ยง พ่อคนหนึ่งสอนว่าบ้านเป็นการลงทุน และเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต พ่ออีกคนหนึ่งสอนว่าบ้านเป็นหนี้สิน และถ้าใครคิดว่าเป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุด เขาคนนั้นลำบากแน่ พ่อทั้งสองคนชำระหนี้ตรงเวลา แต่คนหนึ่งชำระหนี้เป็นค่าใช้จ่ายรายการแรกๆ ขณะที่อีกคนหนึ่งชำระหนี้เป็นค่าใช้จ่ายรายการสุดท้าย พ่อคนหนึ่งเชื่อว่าบริษัทและรัฐบาลจะสามารถดูแลพวกเราไปได้ตลอดชีวิต ท่านให้ความสำคัญกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น เงินสำรองเลี้ยงชีพ และสวัสดิการต่างๆที่บริษัทจัดให้ อาทิ ค่ารักษาพยาบาล วันหยุด วันลา วันพักร้อน ท่านชื่นชมญาติของเราคนหนึ่งที่เกษียณจากราชการทหาร แล้วมีบำนาญกินตลอดชีวิต แถมยังมีสิทธิ์ในค่ารักษาพยาบาลต่างๆ ที่จะยังคงได้รับหลังเกษียณอีกด้วย ท่านชื่นชมสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยมอบให้ จะว่าไปท่านสนใจสิ่งเหล่านี้มากกว่าตัวงานเสียด้วยซ้ำ ท่านบอกกับผมเสมอว่า พ่อทำงานให้รัฐบาล พ่อจึงควรได้รับสิทธิประโยชน์เหล่านั้น ตรงข้ามกับพ่ออีกท่านหนึ่ง ท่านเชื่อว่าคนทุกคนควรพึ่งพาตัวเอง และสวัสดิการต่างๆนั้นทำให้คนอ่อนแอทางการเงิน ในขณะที่พ่อคนหนึ่งพยายามเก็บหอมรอมริบเงินที่หามาได้ พ่ออีกคนหนึ่งกลับใช้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อการลงทุน พ่อคนหนึ่งสอนวิธีเขียนประวัติส่วนตัวให้ได้งาน พ่ออีกคนหนึ่งกลับสอนวิธีเขียนแผนธุรกิจเพื่อสร้างงาน การเป็นผลผลิตจากแนวคิดอันเข้มแข็งแต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ของพ่อทั้งสองคนทำให้ผมได้เห็นและเรียนรู้ว่าวิธีคิดของคนเราส่งผลกระทบต่อชีวิตของตัวเองอย่างไร จริงอย่างที่เขาว่าไว้ไม่มีผิด ชีวิตของคนเรานั้นเป็นไปตามวิธีคิดของตัวเราเอง ตัวอย่างเช่น พ่อจนของผมชอบพูดว่าชาตินี้คงไม่มีทางรวย พูดบ่อยเข้ามันก็กลายเป็นความจริง ตรงกันข้ามกับพ่อรวยที่ชอบคิดเอาไว้ก่อนว่าตัวเองรวย และมักจะพูดว่าผมเป็นคนรวย และคนรวยเขาไม่ทำอย่างนั้นกันหรอก แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ถังแตกสุดๆ ท่านก็ยังคิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนรวย ท่านเคยบอกกับผมตอนที่ชีวิตตกต่ำสุดๆว่า การถังแตกกับความยากจนต่างกันอยู่นิดเดียว นั่นคือการถังแตกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ความยากจนเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราถาวร พ่อจนมักพูดเสมอว่าพ่อไม่สนใจเรื่องเงิน หรือไม่ก็เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่พ่อรวยมักพูดกับผมว่าเงินคืออำนาจ เป็นความจริงที่เราไม่สามารถวัดหรือมองเห็นตัวตนของความคิดได้ แต่ผมก็ได้เห็นผลลัพธ์ของมันอย่างชัดเจน ตั้งแต่สมัยยังเด็ก และนั่นทำให้ผมระมัดระวังความคิดของตัวเองตลอดมา ผมรู้ดีว่าพ่อจนของผมไม่ได้จนเพราะมีรายได้น้อย แต่พ่อจนเพราะความคิดและการกระทำของพ่อเองต่างหาก การเป็นเด็กที่มีพ่อสองคนซึ่งมีความคิดต่างกัน และมีผลลัพธ์ในชีวิตที่ตรงกันข้าม ทำให้ผมตัดสินใจได้ว่าจะเชื่อเลือกฟังแนวคิดไหนเพื่อมาปรับใช้กับตัวเอง แม้ว่าพ่อทั้งสองคนจะเห็นตรงกันว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิต แต่สุดท้ายทั้งสองท่านก็เห็นแตกต่างกันในเรื่องวิชาที่ควรศึกษา พ่อคนหนึ่งเห็นว่าผมควรขยันเรียนให้จบปริญญา เพื่อจะได้มีงานเงินเดือนสูงๆ พ่ออยากเห็นผมเป็นนักวิชาการ นักกฎหมาย นักบัญชี หรือเรียนปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ ส่วนพ่ออีกคนหนึ่ง อยากให้ผมเรียนรู้วิธีการสร้างความร่ำรวย รู้และเข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไร และมองหาวิธีใช้ให้เงินทำงานแทนเรา พ่อไม่ทำงานเพื่อเงินหรอกนะ นี่คือประโยคที่ผมได้ยินจากปากพ่อครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เงินต่างหากที่ต้องทำงานให้พ่อ ตอนอายุเก้าขวบ ผมตัดสินใจเลือกเชื่อ และเดินตามคำสอนของพ่อรวย และหลีกเลี่ยงคำแนะนำของพ่อจน แม้ว่าท่านจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการเรียนก็ตาม โรเบิร์ต ฟอส กวีคนโปรดของผม มีงานหลายชิ้นที่ผมชื่นชอบ แต่ที่ถูกใจที่สุด และผมจำเป็นคติสอนใจเสมอ ก็คืองานที่ชื่อว่าถนนที่ไม่ได้เลือก หรือ A Road Not Taken ซึ่งมีเนื้อความว่า มีถนนสองสายในป่าเยลโลวูด ซึ่งผมจะต้องเลือกเดินทางใดทางหนึ่ง ผมหยุดคิด และพยายามมองออกไปไกลสุดสายตา เพื่อดูว่าถนนสายนี้จะพาไปถึงไหน แล้วผมกลับมามองถนนอีกสาย ดูเป็นถนนที่น่าเดินไม่แพ้กัน อาจจะดีกว่าเสียด้วยซ้ำ ตรงที่มีหญ้าเขียวขจี และดูเหมือนจะมีคนเลือกเส้นทางนี้พอสมควร เช้าวันนั้น ถนนสองสายดูคล้ายกัน เพราะต่างมีใบไม้ปกคลุมไว้ ผมเลือกตัดสินใจ เลือกถนนสายแรก ทั้งที่รู้ว่าถนนคงพาผมเดินต่อไปเรื่อยๆ จนยากที่จะย้อนกลับมาลองถนนอีกสายหนึ่งได้ วันนี้ผมขอเฉลยด้วยความโล่งใจว่า ผมได้เลือกถนนสายที่คนเดินน้อยกว่า และนั่นทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงอย่างมหันต์ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตตามบทกวีของโรเบิร์ตฟอส ผมเลือกไม่เดินตามคำแนะนำของพ่อแท้ๆของตัวเอง แม้มันจะเป็นการตัดสินใจที่แสนเจ็บปวด แต่นั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ทำให้ผมได้มีชีวิตอย่างในทุกวันนี้ เมื่อตัดสินใจเลือกแนวทางของตัวเองได้แล้ว การเรียนรู้ทางการเงินของผมก็เริ่มต้นขึ้น พ่อรวยให้ความรู้ทางการเงินกับผมมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี จนกระทั่งผมอายุ สามสิบเก้า ปี ท่านจึงหยุดสอน เมื่อเห็นว่าผมสามารถเข้าใจในสิ่งที่ท่านพร่ำสอน และเริ่มเห็นผลลัพธ์ในทิศทางที่ดี เงินคืออำนาจ แต่ที่มีอำนาจมากกว่าเงินก็คือความรู้ทางการเงิน เงินได้มาแล้วก็เสียไป แต่ความรู้ความเข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไร จะช่วยให้เรามีอำนาจเหนือมัน และใช้มันสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองได้ ความคิดเชิงบวกเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะหากไม่มีความรู้เรื่องเงิน ต่อให้คิดบวกแค่ไหน พวกคุณก็ต้องทำงานเพื่อมันไปตลอดชีวิต ด้วยการเริ่มต้นเรียนรู้ทางการเงินในวัยเพียงเก้าขวบ พ่อรวยจึงสอนผมด้วยหกบทเรียนทางการเงินที่แสนจะเรียบง่าย แต่เรียนซ้ำไปซ้ำมาตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา หนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงหกบทเรียนที่พ่อรวยใช้สอนผม ด้วยวิธีการสื่อสารที่ง่ายที่สุด อย่างไรก็ดี ทั้งหกบทเรียนที่ว่านี้ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปทางการเงิน แต่จะเป็นแนวคิดที่จะช่วยให้คุณและลูกๆของคุณสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม